สวัสดีทุกคนกันด้วยนะโอ้โห หลังจากที่มีอัปเดตอันนี้มานะผมว่ามันน่าสนใจมากเลยนะครับมันดีมากเลยนะที่มันมีให้ดูนะครับว่า ลีกสุดท้ายที่ไปถึงเนี่ยประเมินผลงานได้โอ้โห โออีรันนะครับขึ้นไปถึงอันดับ357อันดับที่357เนาะมีให้ดูเลยครับคะแนนสุดท้ายที่ไปถึงก็คือ800เฮ้ยไม่ใช่ดิ8,114นะครับก็ มีให้ดูด้วยนะครับว่าชนะไปกี่ตานะโหดีมากนะเนี่ยผมชอบระบบนี้มากนะครับ อัตราชนะ 57.43 นะครับชนะต่อเนื่อง14 ครั้งนะที่ผมชนะต่อเนื่องในฤดูกาลนี้นะ แล้วก็ KO ไป 463 ครั้งเลยนะโอ้โห KO เยอะมากนะครับที่สมบัติไป 461 พ่อ KO เลยนะครับเนี่ย โคตรเยอะนะครับนี่ผมก็ไม่ได้มานับนะครับดีนะตัวเกมมานับให้นะดีมากนะครับ MVP 56 ครั้งอัตราได้ MVP 23.14 ครับโอ้โห เยี่ยม 85 ครั้งคะแนนลีก battle นี่คะแนน battle อ๋อ ของไอ้นั้นแน่เลยไอ้อะไรนะ คะแนน battle นี่มันของไอ้ตัวอะไรรวมกันทุกตัวหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะครับ ตัวคะแนน battle สูงสุด 10,412 นะฤดูกาลนี้ 10,000 แต้มนะครับ คะแนน battle เฉลี่ย 6,000 นะก็คืออยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะ 6,000 แต้มนี่คือเกณฑ์มาตรฐานครับ นี่โหเล่นบิ๊กมัมโอ้โหชนะไปทั้งหมด114 ครั้งเลยนะครับสุดยอด ตัวโกงมากนะดูเดี๋ยวโกงเกินนะครับโกงเกินไปจริงๆ <laughs> แล้วก็อันนี้คิงก็69 ครั้งนะส่วนโซโลก็48โอเด้ง16อ่ะไอ้พวกนี้คือไม่ค่อยได้เล่นเลยนะอันนี้คือไม่ค่อยได้จับนะ ตัวข้างล่างนี้นะครับ ไปดูต่อไปสิ stage โบราณโอ้โหผมชนะไอ้ด่านนี้ไป17 รอบเลยครับมีให้ดูดีมากเลยครับเนี่ยโอ้โหชอบพวกนี้ดีดีครับ โอ้แบ่งออกเป็น stage stage ได้เลยนะครับ เนี่ยใครที่จะมาดูก็กดดูตรงนี้ได้นะครับ ส่วนอัปเดตก็มีประมาณนี้เลยนะครับดีมากนะ โอ้โหชอบเลยนะบนระบบนี้นะครับ ใครที่อยากลองไปดูก็ลองไปดูได้นะครับ ไหนมาดูสิ ตรงนี้หรือเปล่าไม่ใช่ตรงนี้ แต่ผมอยากรู้เหมือนกันนะว่า ฤดูกาลที่แล้วใช่ไหม เนี่ยคือมันต้องเลื่อนขึ้นไปดูอ่ะมันดูแบบว่าเลื่อนไม่ได้เลย มันเลื่อนขึ้นไปทันทีไม่ได้นะครับนี่ข้อเสียเหมือนกันนะผมอยากให้แบบว่า มันเลื่อนไปได้เลยอะ เพราะว่าสมมุติเราอยู่ top 500อย่างเงี้ยเราจะเวลาขึ้นไปดู top 1เงี้ย มันจะเลื่อนไปเยอะมากนะครับ ดูซิ top 1ในใครกันนะ อิตาชิเหรอเนี่ย อิตาชิผมเจอเขาก็บ่อยอยู่นะใน rank อ่ะ โอ้ตอนแรก โหเข้าไป 80,000 เลยเหรอเนี่ยโหโคตรตึง ใครไต่ก็ใส่เนี่ยผมได้ top 500ก็พอแล้วนะไม่ต้องไป top 100ขอรางวัลต่างกันแค่5เพชรเอง นี่เฮ้ยอีกรอบเดี๋ยวนะ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ อ๋อ ผมนึกว่าได้เหรียญสี2อันนี่ก็ทำเหรียญสีไปได้มาอีก1นะครับ อ๋อโอเค นี่ใครโดนผมก็ไม่ต้องทำแล้ว เหรียญสีเหมือนตอนนี้ผมก็ไม่ต้องทำแล้วนะเหรียญสีผมก็ได้ครบเท่าที่ผมอยากที่ผมได้แล้วนะ ไหนดูซิมีตู้อะไรอัพไหม โอ้ไม่มีเลยแฮะตู้น่าสนใจก็ไม่มี ไหนดูซิมีอะไรอัปเดตไหมไปดูข่าวสารดีกว่า เดี๋ยวนะ เพโตซ่า เนี่ยอันนี้คือทบทวนเหตุการณ์ได้โคตรดี การแลกเปลี่ยน น่าจะหมดแล้วนะ ตอนแรกผมนึกว่าจะมีอะไรอัปเดตใหญ่ๆนะครับ ไหนดูซิ นี่ก็เหมือนเดิมนะ โอ้มี186โอ้โห อยากแลกที่ผมอยากแลกมากคือแชงฟ้านะผมอยากเล่นมากเลยครับ ไหนดูซิแชงฟ้า เดี๋ยวค่อยไปแลกนอกรอบเอาแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็50อัน โอ้โห มีแต่ตัว อยากจะทำเนี่ยผมอยากทำนี้บูท3ก่อนนะ เปจนะครับมันผมจะได้เอามาทำเป็นซับด้วยนะตัวมันซับดีนะตัวนี้นะ ส่วนนี่ก็หมดแล้วนะ หมดจริงหมดจังโอเคครับคนอัปเดตประมาณนี้แล้วกันเนาะ สำหรับใครที่อยากจะลองไปดูก็ไปที่อีเวนต์แล้วก็ลองไปดูได้นะครับ ว่ามันดีมากนะไอเนี่ยชอบ เดี๋ยวนะ นี่ทบทวนเหตุการณ์นี่ก็ นี่มาให้ดูเลยแชร์ได้ด้วยนะ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ